โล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  test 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 เอาละครับผม โอเคครับผม ก็สวัสดีนะครับ อ่า วันนี้อ่าผมมาอยู่ในนามของเว็บ ZEROTWO-CHEAT นะครับผม ผมจะมาสอนวิธีการเช่าโปรของเว็บ วี สาม นะครับผม โอเค อันดับแรกให้เรากดไปเนี่ยมาที่ Play ซีโร่ ทู นะครับ แล้วก็ก็เว็บใหม่ครับ ก็กดเข้าไปเลยแล้วก็รอ หนึ่ง หนึ่ง สี่วินะครับผม มันก็ซึบซึบนี่มันก็มาหน้านี้ โอเค อันดับแรกก็คือให้ทุกคนเขาสมัครอะครับ ก็สมัครกันเข้าไปเลยนี่ครับ โปรก็จะอยู่รายการนี้นะครับผม แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่สมัครรหัสก็เข้าไป ก็เดี๋ยวผมจะมาบอกนะสมัครรหัสตรงไหน โอเค ผมจะบอกแบบละเอียดนะครับผม คลิปนี้แบบจะบอกแบบละเอียด สมัครก็เข้าไปตรงนี้ครับผม ก็สมัครสมัครตึ๊ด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 เสร็จแล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับผม โอเค พอเสร็จ พอเสร็จแล้วนะครับผม เราก็โอเค วันนี้ผมจะมาเช่าโปร The Infest นะครับผม เราก็ไปที่เช่าโปรเลยนะครับ เช่าโปรก็นี่ครับ ก็มาเลือก ห้าสิบ บาท สอง วันนะครับ วิธีการเช่าโปรก็กดเช่าปุ๊บ วันใช้งานคุณยังคงเหลือ โอเค ผมคือผมกดเช่าไปแล้วนะครับ โอเค พอเช่าโปรเสร็จแล้วนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะ โอเค พอเรา พอเรากดเช่าโปรเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาจัดหมายเลขเครื่องนะครับผม มาจัดหมายเลขเครื่องจัดยังไง อันดับแรกคือเราโหลดโปรไปก็ได้นะครับ เช่นอ่ะ หรือว่าถ้าไม่โหลดโปรก็โหลดที่โปรแกรมนี้ได้เลยนะครับ โอเค แต่ผมจะโหลดที่โปรนะครับ โอเค แล้วก็พอเช่าเสร็จแล้วเราก็ดาวน์โหลดเลย ลิงก์ The Infest ลิงก์หลัก โอเค พอขึ้นนะ ถ้ามัน ถ้ามันขึ้นมานี้นะครับ เราก็ไปที่นี่ ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ keep my file นะครับ โอเค แล้วก็ open folder นะครับผม กดแตกไฟล์ครับ กดแตกไฟล์นะ แล้วก็เข้านี่ นี่ มันก็จะได้แบบนี้มานะครับ โอเค แล้วทุกคนถามว่า อ่า จัดเลขเครื่องยังไงเหรอครับพี่ โอเค เรากดเปิดโปรนะ สำหรับโปรเวอร์ชันตัวใหม่นะครับ ถ้าเวอร์ชันอื่นที่ ถ้าเวอร์ชันอื่นที่มันไม่มี เราก็โหลดโปรแกรมนี้มาครับ นี่ แล้วก็กดดาวน์โหลดเหมือนเดิมครับ แล้วก็ keep my file นี่ แล้วก็เนี่ยครับ แล้วก็เราก็กดแตกไฟล์ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ แล้วเราก็ copy ไปได้เลย แต่ผมจะเปิดในโปรไง ผมแบบโชว์เฟี้ยวไง โอเค แล้วก็เปิดมาเลยนะครับ เปิดปกติเลยได้ โอเค แล้วก็ copy ตัวนี้ครับ ปึ๊บ copy แล้วเสร็จแล้วปุ๊บใส่ ปึ๊บ ยืนยัน โอเค เรียบร้อยแล้วครับ จัดเลข จัดเลขเครื่องเรียบร้อย โอเค ก่อนที่เราจะใช้งานนะครับผม เราก็มาดูวิธีการใช้งานนะครับผม โปรดอ่านก่อนนะครับ นี่โปรดอ่าน เปลี่ยนชื่อ ชื่อตัวเปิดเกมหรือ launcher หรือ launcher นะครับ เป็น zero two นะครับผม โอเค ผมก็เปลี่ยน ปุ๊บ เอา error keep for file continue can use code search help be problem ปุ๊บ file software โอเค ช่างแม่งนะครับ โอเค แล้วก็ copy มา แล้วลองเปลี่ยนดูดิว่าได้ไหม แล้วก็ copy ชื่อนี้นะ เอาไปใส่ ปึ๊บ ต้องเปิดดูนะครับ วิธีการใช้งานของแต่ละเซิร์ฟมันไม่เหมือนกันนะ นี่พอได้เสร็จแล้วใช่ไหม โอเค แล้วก็กด run โปรเลยนะครับ ปึ๊บ ใส่ก็ใส่รหัสในเว็บนะ นี่ ปึ๊บ กดโอเค ปึ๊บ bypass patch no อะไรเนี่ย ช่างแม่งนะ ปล่อย เอ้า แล้วผมไปกดทำไมอะเอ้า เขาห้าม ห้าม ห้ามกดนะครับ มันกำลังทำการ bypass เอ้ย เอ้า ทำผิด เอาใหม่ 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 run โปรก่อนนะครับ run โปรก่อน ใส่รหัส แล้วก็บางคนไม่รู้นะครับว่าจะมาใส่ password ยังไง คือใส่ username เสร็จแล้วให้กด enter นะครับ ก็กดปุ๊บ connecting ตึ๊ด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  bypass no search นี่คือมัน bypass สำเร็จแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวยิงแรงผมจะรับมาทีหลังทีหลังนะครับผม โอเค แล้วก็กดปุ๊บ ใส่ไป ปุ๊บ แล้วก็ใส่รหัส อันนี้ไม่ต้องบอกกันนะ ใส่เป็นกด play เลยครับ ต้องเปลี่ยนชื่อนี้นะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนโปรไม่ติดนะครับผม โอเค แล้วก็ลุยกันเลย เออ อีกอย่างหนึ่ง อ่า คอมใครติดไวรัสฝรั่งหรือไวรัส Snapkit นะครับผม โปรจะไม่ติดนะครับ ดูยังไงติดไวรัส Snapkit ก็คือ มันจะขึ้นเวลาเปิด process ดูมันจะขึ้น crash อะไรนี่นะครับ โอเค เนี่ยโปรติดละ โอเค ก็เล่นได้ปกติครับเซิร์ฟนี้ เนี่ยครับ ปกติ แต่ผมขี้เกียจลงอ่ะ ผมไม่ได้เดินเล่นไง โอเค นั้นก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ